ผมวิศาล กองเงินนะครับกลับมาเพื่อรับใช้พี่น้องชาวจตุจักรอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เกษียณอายุราชการมาครับ ก่อนที่จะมาลงสกในพื้นที่จตุจักรนะครับผมเคยเป็นข้าราชการนะครับออยู่ที่สำนักงานเขตจตุจักรฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ <laughs> นะครับก็ผมเนี่ยคำนิยามเนี่ยผมเนี่ยง่ายๆผมผมนั่งรถตู้มาทำงาน มาทำงานเช้านะประมาณหกโมงกว่าถึงเจ็ดโมงถึงที่ทำงานแล้วผมออกจากบ้านตีสี่ครึ่งตั้งแต่แรกๆเลยเพราะตอนนั้นตอนที่เข้ามาอยู่งานรักษาต้องจ่ายงานประมาณตีห้าเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้ออกไปเก็บขยะแต่เช้าก็ติดมาตั้งแต่สมัยนั้นมาเลยนะครับก็ตื่นแต่เช้ามาทำงานแต่เช้าแล้วกลับบ้านมืดกลับบ้านก็หกโมงกว่าทุ่มหนึ่งกันรถติดด้วยอะไรด้วยนะก็นั่งทำงานไปเรื่อยจนงานนี้เสร็จวันต่อวันไม่มีงานค้างค้าง เล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวผมเองนั้นนะตอนที่ไปนั่งตำแหน่งผู้อำนวยการกองนันทนาการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครวันไปรายงานตัวเนี่ยซึ่งเขาก็มีห้องให้แล้วแต่ว่าไอ้ตัวโต๊ะเนี่ยโต๊ะนั่งเนี่ยก็ยังเป็นเก้าอี้ขาวอยู่ครับผมก็เลยยืนยันว่าเอ้ยเราต้องนั่งเก้าอี้ขาวไปเลยเพราะว่าหนึ่งอย่างความโปร่งใสนะไม่มีลิ้นชักไม่มีอะไรเลยนะใครเข้ามาจะทำอะไรกับเราเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะให้เงินทงเงินทอนอะไรมาเนี่ยก็ไม่รู้จะซ่อนที่ไหนเหมือนกันเพราะมีโต๊ะตัวเดียวเราก็จะไม่รับนะครับอของขวัญอะไรต่างๆกระชงกระเช้าอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่รับนะครับเพราะว่ามีความจำเป็นที่เราจะต้องรับไปเรื่องความซื่อสัตย์เนี่ยมันเป็นคุณสมบัติของข้าราชการอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดข้าราชการนะครับไม่ซื่อสัตย์นะครับงบประมาณต่างๆนะครับที่ลงมายังพื้นที่มุ่งสู่ประชาชนเนี่ยก็จะถูก ลิดรอนลงไปนะครับหรือจะได้ของที่ไม่ดีนะครับตัวเองนั้นตระหนักถึงตัวนี้เป็น เป็นปัจจัยหลักนะครับเพื่อให้ประโยชน์นั้น ถึงประชาชนอย่างแท้จริงนะครับอันนี้คือที่เรายึดมาจนถึงวันเกษียณอายุราชการครับ ตัดสินใจว่าเอ้ยเราน่าจะมาใช้ในชีวิตช่วงหลังเกษียณเนี่ยยังพอมีเวลาแล้วยังทำประโยชน์ให้ให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับว่า ตัวพรรคที่ท่านคุณหญิงสร้างมาเนี่ยนะพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยนะครับก็มีแนวคิดต่างๆคล้ายกันนะเพราะผมเนี่ยก็มีแนวคิดว่าจะทำอะไรเนี่ยต้องทำในสิ่งที่ใหม่ๆอะไรต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์กับคนอย่างแท้จริงนะครับก็มีจุดมุ่งหมายใกล้เคียงกันทุกอย่างถ้าเป็นไปตามแนวทางนะวิถีชีวิตแล้วก็ความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเราทำด้วยนะทำด้วยนะครับก็จะได้ประโยชน์นั้นจะตกต่อพี่น้องประชาชน ในส่วนตัวเนี่ยเราไม่ชอบในเรื่องคอร์รัปชันอะไรมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับไม่ไม่ได้มีความหวังด้านนี้มาเลยแล้วแล้วเรื่องการเมืองกับผมเนี่ยก็ห่างกันเพราะชีวิตเนี่ยมุ่งเน้นมาเรื่องข้าราชการแล้วก็ทำข้าราชการมาให้โปร่งใสมาตลอดพอมาอยู่การเมืองเนี่ยก็ต้องอยู่ในพรรคที่โปร่งใสเราถึงจะร่วมงานกันได้แล้วก็บอกคุณหญิงบอกแล้วว่า อายุปูนนี้แล้วก็จะสร้างสิ่งนี้ไว้ให้กับพี่น้องประชาชนเราก็เออก็เหมือนกันแนวคิดเหมือนกันคนเราถ้าแนวความคิดตรงกันนะครับที่เขาบอกว่าไอ้เคมีตรงกันก็ไปกันได้ ตรวจสอบแน่นอน เพราะเราต้องตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ เพราะเราเข้ามาในวัตถุประสงค์เป้าหมายเดียวกัน ไอ้ขั้นตขั้นตอนการการขอรับงบประมาณอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นหน้าที่ของสกอยู่แล้วนะยิ่งพรรคเดียวกันเนี้ยผมว่าตรวจสอบง่าย นะเพราะว่าท่านก็อยากจะนำพาให้กับสกของท่าน แล้วก็ท่านผู้ว่าเอง แล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์สุขในเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็คิดว่าทั้งพรรคนะครับทั้งไทยทั้งไทยเองท่านผู้ว่าท่านสิทธานะครับเบอร์สิบเอ็ดแล้วก็ผมเนี่ยวิศาล กองเงินเนี่ยจตุจักรนะครับสกเบอร์หกเนี่ยก็จะพยายามทำนะในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจตุจักรนะครับทั้งห้าแขวงนะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งณหน่วยเลือกตั้งที่อยู่ใกล้บ้านท่านก็ไปใช้ กันตั้งแต่เช้าๆนะครับเพราะว่าไม่แน่วันนั้นอาจจะฝนตกอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องจะลำบากนะครับไปใช้กันจะได้มีระยะห่างด้วย ถ้าไปแออัดเนี่ยนะครับโควิดเราก็ยังไม่หมดนะครับก็ทางพรรคก็ห่วงนะครับก็ขอให้ท่านได้ทยอยกันไปใช้ตั้งแต่แรกๆนะก็ขอฝากนะครับสกนะครับ วิศาล กองเงินหมายเลขหกนะครับแล้วก็ผู้ว่านะครับท่านสิทธาเบอร์สิบเอ็ดนะครับไม่ผิดหวังแน่ครับ